ข่าวเด่นเมืองลพบุรี
รองผู้ว่าลพบุรี ร่วมรายการวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ร่วมให้สัมภาษณ์ในรายการวิทยุสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนอกสถานที่ ณ จังหวัดลพบุรี ที่ห้องศูนย์ประชาสัมพันธ์การถ่ายทอด สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นายสุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ และนายณัฐภัทร สุวรรณประทีป รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีธานินทร์ ริ้วธงชัย ท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี ร่วมให้สัมภาษณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในโอกาสการลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของสถานที่จัดการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ ณ จังหวัดลพบุรีว่ามีความพร้อมในการต้อนรับคณะรัฐมนตรีอย่างเต็มที่ ทั้งในเรื่องสถานที่จัดประชุม การเตรียมข้อมูลในการเสนอของงบประมาณ ซึ่งทางจังหวัดลพบุรีได้เสนอของงบประมาณทั้งของกลุ่มจังหวัด และโครงการของจังหวัดลพบุรีจำนวน 6 โครงการ ใช้งบประมาณ 108 ล้านบาท ซึ่งประกอบไปด้วย โครงการก่อสร้างศูนย์ส่งเสริมบริการเยาวชนและผู้สูงวัย โครงการดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม โครงการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนอุทกภัย ในพื้นที่ลุ่มน้ำจังหวัดลพบุรี โครงการบริหารจัดการน้ำเพื่อสนับสนุนเกษตรกรทำการเกษตร อาหารปลอดภัย โครงการยกระดับเขตเมืองเก่าลพบุรี เป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ในระดับภูมิภาคอาเซียน และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบกระจายน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่ วังแขม ตลอดจนท้องถิ่นจังหวัดที่มีความพร้อมในการจัดเลี้ยงอาหารแก่ผู้ปฏิบัติงานอย่างเพียงพอแน่นอน ไชยยันต์ พงศะบุตร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี อ่าน